คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันพฤหัสบดีครับ ลงสนามทั้งหมดถึง เจ็ด คู่ครับ และ สอง คู่เหมือนเดิมที่หยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่อง NBA สองสองสอง คู่แรกกระทิงดุชิคาโกบูลดวลกับ แอล เอ Clippers ตอน แปดโมงเช้าครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ยูทาห์แจ๊สครับดวลกับราชันซาคราเมนโตคิง เก้าโมงเช้าตามเวลาในประเทศไทยครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์ สอง คู่นี้ครับ ไปสรุปผลงานหน้าช่องจารย์เจ NBA สองสองสอง ครับ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า โดยก็ผ่านทั้งสองคู่ครับ คู่แรกครับสอบผ่านที่ราคาฮุสตันร็อกเก็ตเอาชนะได้ สาม แต้มครับ โดยทางด้านเจ้าบ้านอย่างฮุสตันร็อกเก็ตครับดวลเดือดกับพญากวางมิลวอกกี้บัคครับ แล้วก็ตลอดทั้งเกมครับทั้งสองทีมผลัดกันนำผลัดกันตามครับ แต่สุดท้ายเป็นเจ้าบ้านอย่างฮุสตันร็อกเก็ตครับสามารถเอาชนะไปได้ สาม คะแนนครับ ก็ผ่านราคาเช้าที่ลบ สองจุดห้า พอดีครับ แล้วก็ทัศนะคู่นี้ผมก็เลือกยืนฝั่งฮุสตันร็อกเก็ตเรียกได้ว่าผ่านราคาแบบหวุดหวิด ส่วนผลงานอีกหนึ่งคู่หน้าช่องครับหมีดุเมมฟิสกริซลี่ดวลกับพระอาทิตย์ฉายแสงฟินิกซ์ซันครับก่อนแข่งหมีดุเป็นต่ออยู่ถึง แปดจุดห้า แต้มครับ คู่นี้ผมไม่ไปทางพระอาทิตย์ฉายแสงฟินิกซ์ซันที่บวก แปดจุดห้า ครับ และคู่นี้ก็สำเร็จครับฟินิกซ์ซันสู้ได้อย่างสูสีไปต่อเวลาครับ แล้วก็แพ้ไปแค่ สาม แต้มเท่านั้น ก็เรียกได้ว่าหน้าช่อง NBA สองสองสอง ก็อมยิ้มได้ทั้ง สอง คู่ในวันนี้ครับ ไปที่การวิเคราะห์คู่แรกกันเลยครับชิคาโกบูลกระทิงดุดวลกับ แอล เอ Clippers ที่สนามยูไนเต็ดเซ็นเตอร์บ้านของชิคาโกบูลครับ โดยไลน์อัพของเจ้าบ้านครับนำโดยลอนโซบอลครับ เควินเฮอร์เดอร์ โจสกิดดี้ แมทเทสบูเซลิสครับ แล้วก็เซนเตอร์ใช้เป็นตัวใหม่อย่างแซคคอลลินครับที่ย้ายมาจากสเปอร์ ส่วน แอล เอ Clippers ครับนำโดยมาเทพคาวายเลียนาร์ดและเจ้าคราวเจมส์ฮาร์เดน บ็อกดานบ็อกดาโนวิชครับ คริสดัน และก็อีวิซ่าซูบัก โดย ห้า เกมหลังสุดของชิคาโกบูลชนะได้แค่เกมล่าสุดเท่านั้นครับ เอาชนะฟิลาเดลเฟียได้ ส่วน แอล เอ Clippers แพ้มา สาม เกมรวดครับ อันดับในปัจจุบันชิคาโกบูลรั้งอันดับ สิบ ในสายตะวันออก ส่วน แอล เอ Clippers ครับรั้งอันดับ หก ในสายตะวันตก แม้คลิปเปอร์เองจะแพ้มา สาม เกมรวดก็ตามครับ แต่รายชื่อที่ส่งมาวันนี้ครับ ก็เรียกได้ว่าทีมเยือนครับได้เปรียบแทบจะทุกตำแหน่งครับ ภายใต้การนำของเจ้าเคราเจมส์ฮาร์เดนและคาวายเลียนาร์ด วันนี้คลิปเปอร์น่าจะบุกมาโชว์ฟอร์มเก่งได้เอาชนะได้อย่างน้อย แปด คะแนนยืนฝั่งทีมเยือนครับ ไปกันต่อที่คู่ที่ สอง การพบกันระหว่างเจ้าบ้านบรรเลงเพลงแจ๊สยูทาห์แจ๊สดวลกับราชันซาคราเมนโตคิง โดยเจ้าบ้านยูทาห์แจ๊สครับ วันนี้เปิดสนามเดลต้าเซ็นเตอร์ครับ โดยผู้เล่นในวันนี้ครับน่าจะเป็นไอเซียคอยเลียจอร์แดนครักสันบรัสเซเซบัวครับเคเจมาตินแล้วก็วอลเกอร์เคสเลอร์ครับ ส่วนตัวเจ็บครับยูทาห์แจ๊สมีหลายคนครับไม่ว่าจะเป็นโคลินเซ็กตันลารีแมคคาเนนแล้วก็จอห์นคอลลินส์ ส่วนราชันซาคราเมนโตคิงรับนี้ประกอบไปด้วยเดมาโดรซานเป็นแม่ทัพร่วมกับเซกลาวีนครับมาลิกมังคีแกนเมเร่และโดมาตัสซาโบนิสคอยดีบาวใต้แป้น ห้า เกมหลังสุดของเจ้าบ้านยูทาห์แจ๊สชนะได้ สอง ครับ ส่วนซาคราเมนโตคิงชนะ สาม แพ้ สองสำหรับ ห้า เกมหลังสุด ทั้ง สอง ทีมครับก็ไม่ได้มีเกมรับที่ดีสักเท่าไหร่ครับ แล้วก็เกมรุกของทั้งยูทาห์แจ๊สและซาคราเมนโตคิงก็พอเชื่อถือได้ครับ เกมนี้ผมมองว่าน่าจะเปิดหน้าแลกกันมันครับไม่น่าจะเน้นเกมรับครับ สองร้อยสามสิบห้า ที่เปิดมาในวันนี้ครับ เชื่อว่าทั้ง สอง ทีมยูทาห์แจ๊สและซาคราเมนโตคิงน่าจะช่วยผลิตสกอร์ได้เกินนี้ครับ ทัศนะจารย์เจ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า คู่แรกชิคาโกบูลดวลกับ แอล เอ Clippers ครับ คู่นี้ว่ากันตามเนื้อผ้าครับ ก็มองว่า แอล เอ Clippers มีดีพอที่จะบุกมาปราบได้อย่างน้อย แปด แต้ม ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับยูทาห์แจ๊สครับดวลกับราชันซาคราเมนโตคิงครับ ก็เป็นบาสที่มีโอกาสที่จะออกสกอร์สูงครับ เนื่องจากเกมรับไม่ดีทั้งคู่ครับ แล้วก็เกมรุกของทั้งสองทีมก็ถือว่าไม่เลวครับ สองร้อยสามสิบห้า ที่เปิดมาวันนี้ครับ น่าจะไปทางฝั่งสูงปลอดภัยที่สุด ปลอดภัยกว่าการเลือกข้างในคู่ที่ สอง ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ